สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์จะแจ้งให้ผู้ประกอบการขายอาหารสัตว์ทราบครับ ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ ใบอนุญาตขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะของทุกสถานที่ขายอาหารสัตว์ จะสิ้นอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงขอให้ท่านผู้ขายอาหารสัตว์ ยื่นต่ออายุใบอนุญาตก่อนวันสิ้นอายุ โดยจะเริ่มยื่นได้ตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จนกว่าถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวิธีการยื่นต่ออายุใบอนุญาตดังนี้ เข้าระบบบริการอิเล็กทรอนิกส์ ด้านอาหารสัตว์ และวัตถุอันตราย ด้านการปศุสัตว์ เอช ที ที พี เอส เอฟ ฟีด ดอท ดี แอล ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช คลิกที่การ์ดอาหารสัตว์ ตรวจสอบสถานะบัญชีผู้ใช้งานก่อน หากท่านเป็นบัญชีประเภทนิติบุคคล ให้สลับประเภทบัญชีก่อนยื่นต่ออายุนะครับ มองหาการ์ดขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ คลิกต่ออายุ คลิกเลือกเลขที่ใบอนุญาต แนบไฟล์ใบอนุญาตเดิม คลิกถัดไป ตรวจสอบความถูกต้อง คลิกยื่นคำขอ เมื่อเจ้าหน้าที่ออกใบอนุญาตตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อย หากถูกต้อง เจ้าหน้าที่จะปรับสถานะให้เป็น รอชำระเงิน วิธีการชำระเงินทำได้โดยคลิกเมนู รายการชำระเงินด้านซ้ายมือ ระบบจะแสดงรายการชำระเงิน ให้ท่านคลิกเลือกรายการที่จะชำระเงิน แล้วคลิกดำเนินการต่อ คลิกยืนยัน ระบบจะสรุปยอดค่าธรรมเนียม หากท่านตรวจสอบแล้วถูกต้อง ให้คลิกดำเนินการต่อ ระบบจะเชื่อมโยงไปยังระบบการรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-payment กลางกรมปศุสัตว์โดยอัตโนมัติ เลือกช่องทางการชำระเงิน ในที่นี้จะเลือก คิว อาร์ Code ชำระเงิน สแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงิน หลังจากชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ท่านต้องรอให้เจ้าหน้าที่การเงิน จะออกใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ก่อน จึงจะสามารถดาวน์โหลดใบเสร็จรับเงินได้ดังนี้ เข้าสู่ระบบอีกครั้ง คลิกการ์ด ระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-payment ระบบจะเชื่อมโยงไปยังระบบการรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-payment กลางกรมปศุสัตว์โดยอัตโนมัติ เลือกรายการที่จะดาวน์โหลดใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนการดาวน์โหลดใบอนุญาต ให้คลิกที่เมนูใบอนุญาตที่อนุมัติแล้วด้านซ้ายมือ คลิกดาวน์โหลดใบอนุญาต หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มทะเบียนและใบอนุญาตอาหารสัตว์ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ถึง เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สอง หรืออีเมล เอ เอฟ วี ซี ห้า ดอท ดี แอล ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช